Ta-da!
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
เวนอมภาค 2 ที่เป็น teaser นั่นเองค่ะ ก็ไปดูนะคะ ก็คือภาคแรกดูแล้ว ก็ไปดูกันว่าเดี๋ยวมาดูภาค
ใช่
2 กันว่าในภาค 2 จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยคุณเจน
ไปเลยค่ะ กดห้ามกินคน
กดห้ามกินคน
I say either, you say either, I say neither, and I say neither,
ร้องเพลงด้วยเว้ย
neither, either, neither, neither. Let's call the whole thing off. Ta-da!
ดาดา
Get some.
Excuse me?
Yummy.
มอมมอม
มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
ก็แต่มันเหมือนมีแขน แบบ
Good evening, Eddie.
เรา
Hey, Mrs. Chen.
Good evening, Venom.
Mrs. Chen.
He says hi.
เขาพูดสวัสดีน่ะ
สวัสดีเวน อม
I've been thinking about you, Eddie.
อยากเห็นหน้าตัวร้ายคนใหม่เลย
Because you and I are the same.
ไอ้นั่นป้าคนที่เป็นเจ้าของ
Every decision we ever make,
คนเก่า อย่างที่เราทำ
who do we leave behind? And how do we leave them waiting in the darkness for the rescuer who never comes?
ลง
Welcome back, Eddie Brock.
เอ็นดีบรา
It's been a long time. Miss you so much.
หลอนใช่ไหม
เอ้า ไอ้นี่มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
คนไหนคนที่เป็นเวนอมที่เป็นตัว
ที่บอกว่าเห็นหน้ามันคุ้น
อ๋อขนลุก
Soon come chaos.
อ๋อขนลุก
ๆอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าตัวใหม่แข็งแรงกว่าเดิมแต่เหมือนมีคนมีพลังจิตด้วยนะ
Chaos soon come.
แต่มือมันใหญ่มากอ่ะ
โอ้ยขนลุก
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
ช็อกโกแลต
No!
We had a deal.
คือเหรอ
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
ก็เลิก ปกป้องฉันแล้ว
I am happy to eat, Mrs. Chen.
No, no, you cannot eat, Mrs. Chen. What? Nothing.
มีการกินนะ <laughs> คุณจะกินคุณเจินไม่ได้ค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ React Venom 2 ที่เป็นตัว trailer จบไปแล้ว
ใช่ ตอนแรกกูจะพูดว่า reaction Annie Black
แอนนี่บาร์กแล้วนะ เออ ใช่ งงมากแอนนี่บาร์ก
เออ
อ่ะแอนนี่บาร์กคือชื่อพระเอก
ก็
ใช่อันนี้คือเรื่องที่เราถกเถียงกันมาก่อนที่เราจะพูดเรื่องนี้
ใช่ เออ
ก็คือใน teaser เรื่องนี้ฉันขอพูดก่อน สิ่งที่ฉันรับรู้ก็คือว่าน่ารัก
อ่ะ น่ารัก
ฉันชอบเวนอม
ฉันชอบเวนอมฉันก็ชอบเหมือนกัน
ฉันชอบเวนอมแบบ มัมมี่มัมมัมแบบว่าทำอาหารให้พระเอกอะมึง ตอนแรกกูก็แบบเฮ้ยเจ้มันดีเนาะแบบว่ามีคนทำอาหารให้กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากูเห็นอาหารแล้วกูแบบ
แต่กด ข้อแรก แล้วก็กด
คงมีมือคนเดียวกินได้เอ็ดดี้บาร์ก
<laughs> ไม่ใช่เวนอมเพราะเวนอมคนกินอ๋อแล้วหมายถึงว่าพระเอกก็กินได้เพราะว่า
<laughs> อ๋อ ใช่ไปก็กินได้
เวนอมน่าจะทำทุกวันให้พระเอกกิน
ใช่ใช่แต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 ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหม่ำหม่ำนี่หม่ำหม่ำแบบน่ารักอะมึงกูชอบเวนอมอ่ะ
<laughs> มึงเขามีความแบบมันเหมือนแบบเวนอมมันเหมือนวาเชเต้อะแต่จิตใจเหมือนเด็กเด็กป.3 เลยอะน่ารัก
เออเออเออ ใช่น่ารักอ่ะแล้วก็แบบตอนจบอ่ะแบบว่าช็อกโกแลตมาหรือยังแบบอ๋อวันนี้ช็อกโกแลตยังไม่มาไหนคุณบอกว่าเขาจะมาไงอะไรวะเนี่ยเราเราก็บอกว่าฉันยินดีที่จะเขมือบคุณไดเฉินแบบมันดูน่ารักอ่ะ
ยังไง แต่ว่า อีก นายเฉิน
แล้วแบบพระเอกก็บอกว่าไม่นายจะเขมือบเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พูดถึง
ใช่ อ่ะ นะเขาเหมือนคุณนาย แล้วคุณนายเฉินบอกว่าอะไรนะ
อะไรนะ what คือมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันน่ารัก
อีกอย่างหนึ่งที่จับได้จับต้องได้แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรือว่าเขาจะเป็นอะไร
อืม เป็นใครอืม
เป็นใครแต่ว่ารู้พลังอำนาจเนาะก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพลังด้านจิตเกี่ยวกับลมหรือว่าอาจจะอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจิตแกนะอาจจะไม่ใช่แบบพลังลมเป็นพลังหลักของแกหรือว่าจะแปลงร่างอะไรเงี้ยแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นผู้ชายที่โดนฉีดยาเหมือนจะอัพเป็นกัปตันอเมริกาแต่ไม่ใช่แต่ก็เป็นเวนอมคนต่อไปอะไรอย่างนี้อาจจะเข้าข่ายแบบว่าถ้าคุณทำปฏิบัติการนี้เขาอาจจะให้คุณแบบว่าออกจากคุกหรือว่าเขาจะยินยอมเองก็อาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยสองคนนี้อาจจะมีความแค้นเกี่ยวกับตัวของแค้นกับแอนนี่บรักเงี้ยก็ต้องรอติดตามดูว่าสองคนนี้เขาจะลิดไปประมาณไหนเนาะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ชื่อว่าตัวร้ายเนี่ยชื่ออะไรเนาะเพราะเราก็ไม่ได้เป็นแฟนขนาดนั้นแต่เรารู้ว่าแค่แบบว่าแบบภาพยนตร์มันมากแค่นี้อะไรก็สนุกดีเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวดู
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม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  อืม
เวนอม2ซึ่งน่าจะยังไม่เข้าไทยเพราะไทยติดโควิดอยู่
อืม ใช่น่าจะอีกนา
<laughs> นานเลย
นนานนานนานเลย
แต่ก็ดู teaser ไปก่อนโอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม ใช่ดู teaser
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราชาว The Moment Chill นะคะ
ค่ะแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะว่าเหมือนแบบคุณจับพิรุธอะไรของเวนอมนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย